สำหรับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีแอมพลิจูดเป็น A จงหาขนาดของการกระจัดณตำแหน่งที่อัตราเร็วเป็นครึ่งหนึ่งของอัตราเร็วสูงสุดนะครับ เขาสงสัยนะครับว่า การกระจัดก็คือ x นะครับ ให้เป็น x นะ ที่เป็นไงครับตำแหน่งอัตราเร็วก็คือ v นะครับ เท่ากับ ครึ่งหนึ่งนะครับของ v max นะครับ เพราะนั้น ตรง v ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเขียนให้มันอยู่ในรูป ของอะไรของการกระจัดนะครับ ในข้อนี้นะครับครูจะบอกก่อนนะครับว่า ครูจะไม่มาพูดถึงเรื่องตัวสมการนะครับ การพิสูจน์สมการนั้นเดี๋ยวนักเรียนก็ค้นคว้าดูนะครับ ก็คิดว่า จะทำให้เป็นอยู่ใน เว็บเดียวกันนะครับ แล้วก็จะติดตามในเว็บของครูก็ได้นะครับ โอเค v ตัวนี้นะครับ การกระจัดเนี่ย มันมีสมการว่าโอเมก้านะครับ อะไรครับโอเมก้า a กำลังสอง ลบนะครับ x กำลังสองนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสมการที่อยู่ในรูปนะครับของการกระจัดด้วยนะครับ พูดอีกรอบนะครับ คราวนี้ v max เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เรามาดูสมการนะครับ v เท่ากับอะไรครับ a โอเมก้า cos นะครับ โอเมก้า t นะครับ เรามาสังเกตดูนะครับ ที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงให้ดูนะครับ ก็คือค่า cos ใช่ไหมครับ ถามว่าค่า cos เนี่ย มีค่ามากที่สุด เท่าไหร่ครับ จากวงกลม1หน่วยก็คือสังเกตไหมครับว่า ค่า sin cos tan เนี่ยพวกนี้นะครับ จะมีค่าระหว่าง-1ไปจนถึง1นะครับ มีค่าได้ไม่เกินตรงนี้นะครับ นะถ้าค่า cos ก็คือในแกน x ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกันนะครับ ก็คือ น้อยสุดคือ-1มากสุดคือ1เพราะฉะนั้นที่มากที่สุดนะครับ ก็คือ1นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น อัตราเร็วนะครับ สูงสุดนะครับ หรือ Vmax ก็เท่ากับอะไรครับ A โอเมก้าคูณ1ก็คือนี่นะครับ A โอเมก้านะครับ เพราะฉะนั้น Vmax ก็เท่ากับอะไรครับ A โอเมก้านะครับ หารด้วย2ครับ แล้วเราก็มาแก้สมการต่อนะครับ โดยการที่เราจะเอา สมการนี้นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ทั้งสมการนะครับ ก็จะได้เป็น a กำลังสองโอเมก้ากำลังสองหารด้วย 4 อันนี้ก็เป็นโอเมก้ากำลังสองนะครับ a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับ คราวนี้เป็นไงต่อครับเห็นไหมส่วนนี้ตัดกันไปได้นะครับ แล้วเราก็ทำไงต่อครับ เอาย้ายนะครับ a กำลังสองส่วน4นี่ไปลบกับ a กำลังสองเพราะนั้นก็เหลือ 3 a กำลังสองส่วนด้วย 4นะครับ จากลบนี่ย้ายมาเป็นบวกด้านนี้ครับเป็น x กำลังสองนะครับ แล้วก็ใส่ค่ารากที่ 2 เข้าไปนะครับ ทั้งสมการ ก็จะได้ว่าอะไรครับ x จะเท่ากับ square root 3ส่วน 2 คูณกับ a นั่นเองนะครับ ตอบแล้วครับ เฉลยเป็นข้อ 4 ครับเนี่ยนะครับ อย่าลืมนะครับว่านักเรียนไม่ใช่ว่าจะมาท่องจำเอาสมการเฉยๆนะครับ แต่ว่าครูไม่อยากจะมาพิสูจน์สมการพร้อมกับการที่จะมาเฉลยข้อสอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูแล้วงงกันไปใหญ่นะครับ ก็ขอให้ไปติดตามนะครับ การพิสูจน์สมการทั้งหมดเลยนะครับ และนักเรียนก็จะเรียนแล้วก็รู้สึกสบายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือเก่งขึ้นเรื่อยๆ คิดออกนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีพื้นฐานที่ดีจากความเข้าใจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ